ส่วนกระบวนการก็ต้องดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดต่อไปเนี่ยนี่คือความเคราะห์ร้ายความน้อยใจไม่มีลิมิตนะครับไม่รู้ว่าแต่ละคนความน้อยใจจะขนาดไหนบางครั้งบางทีพูดจานิดเดียวก็อาจจะมีการน้อยใจไปฆ่าตัวตายได้
อืม ครับ
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์ร้ายๆในจังหวัดชลบุรีฮะ
คือบางทีเนี่ยชีวิตคนเรามีวิธีการรับมือกับความเครียดหรือการแก้ปัญหาเนี่ยแตกต่างกันออกไป
อืม
ได้มากได้น้อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะและอย่างหนึ่งบางทีโรคซึมเศร้าเดี๋ยวนี้เหมือนภัยเงียบนะ
เกิดขึ้นเยอะมากนะ
ใช่
หลายคนนะเป็น
บางคนไม่เคยรู้ตัวนะคะว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าค่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีค่ะนายกอบต.เครียดปัญหาหนี้สินรุมเร้านะคะตัดสินใจลั่นไกยิงโป้งเป่าขมับตัวเองตายค่ะ
โพสต์ประจานไปแล้ว มันก็เหมือนกับว่ามันประจานการทำงานของตำรวจสภ.คลองหลวงเองด้วยอ่ะ
ว่าถ้าไม่โดนกระทุ้งเนี่ยจะสามารถรวบตัวได้ไหมทั้งทั้งที่เออ
เออ คือคือเข้าใจนะสภ. คลองหลวงเนี่ยคดีเขาเยอะ แล้วคดีใหญ่ๆทั้งนั้นก่อนหน้านี้
ค่ะ
เยอะแต่แสดงท่าทีว่าอยากทำต้อง
อืม
เออมันต้องกระตือรือร้นหน่อยไง
ทำก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เขาจะแจ้งข้อมูลข้อหาอะไรอ้าวกะเพิกเฉยไป
อืม
สองนายสายตรวจไปไล่กวดหนูนาได้ไหมไปจับหนูนาอย่ามาเป็นตำรวจเลยเพราะว่าคุณไม่เหมาะสมกับการทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเชิญต่อที่หน้าจอทีวีเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าแต่ปรากฏว่าเด็กยุคนี้มันกลางซ่ากลายเป็นว่าโจกรุงเก่าเขย่าขวัญเจอกันก็จะฆ่าฮะรอบนี้มากันสามไอ้นี่มาเจ็ดแต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเจ็ดรุมหนึ่งตะลึงไปทั้งตลาดครับ
อืม ครับ อืม
อันนึงเนี่ยก็เกิดในอยุธยาเหมือนกันโจกรุงเก่าค่ะโอ้โหตีกันจนแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผวาไม่อยากเปิดร้านเลยเพราะว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่มามือเปล่าไม่ใช่แค่กระป๋องกระเป๋งกระแป๋งอะไรนะเมื่อสักครู่นี้
อืม
กระแป๋ง
กระแป๋งนะเออไม่ใช่แค่กระแป๋งไม่ใช่แค่เก้าอี้ไม้เพราะว่าครั้งนี้โจกรุงเก่าถึงขั้นว่าเอาปืนมาไล่ยิงกันสองคืนติดค่ะ
อ่า เอาจำเอาไปใช้แต่กลัวว่าสรีระร่างกาย
หน้าไม่ให้
ไม่ได้เด็ดขาดพักครู่เดียวครับช่วงหน้ามีเหตุการณ์ร้ายๆของหนุ่มเคราะห์ร้ายไม่รู้อีท่าไหนไปชนท้ายอัดกับรถกระบะตายสลดใจแม่บอกก่อนลูกตายลูกฝันร้ายผีสาวบีบคอผีพ่อมาหาลูกชายตายคาที่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ฝัน หนูฝันว่าผู้หญิงอะมันมาบีบคอหนูบีบนั่นแหละหนูก็ตะกายเนี่ยดูคอหนูดิหนูละเมอ
แล้วพ่อเขามาหาบ่อยเหรอ
พ่อเขามาหาบ่อยพ่อเขาเดินอยู่พ่อเขามาหาบ่อย
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตี ปูไทยรสหมาล่าอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
ไอวี่รสผลไม้รวม มูดดีๆที่หอมกลิ่นผลไม้เต็มๆลองเลยไอวี่
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวเนี่ย Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ด ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ด กับห้าเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไปเหลือแต่ความประทับใจในการเคลม สี่จุดเจ็ด ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็มห้ารู้ใจประกันภัย
ลุยเพื่อครอบครัวคน โอ ที ลุยเพื่อสังคมคน โอ ที เครื่องดื่ม โอ ที ผสมสารสกัดสมกับสองรสใหม่ผสมทอรินวิตามิน บี สิบสอง และผสมทอรินซิงค์กลิ่นกาแฟโรบัสต้าลุยต่อไปคน โอ ที ต้อง โอ ที ขวดใหญ่สิบบาท
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
I'm gonna have myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
ลดอุณหภูมิ
สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ Carrier Copper สิบเอ็ด
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold เนื้อคู่หนูเป็นใครคะ
Soulmate ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ soulmate ของการไอคือโซแม็ก
โซแม็กมีคาร์โบซิสเตอีนละลายเสมหะขับออกง่าย
บรรเทาไอใช้โซแม็ก
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมากหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มาดื่มด่ำไปกับบทเพลงที่งดงามจากศิลปินระดับดีว่าของเมืองไทย มิ้นท์มาริวันเจมิน่า ในคอนเสิร์ต Snake Brand Present สี่สิบ ปี มาริวันกับความรัก พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ ชรัตเฟื่องอารมณ์ คริสติน่าอากิล่า ป๊อตธนัชชัย และตู่ภพธรในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา จัดโดยหนีกรุงคอนเน็ก
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวหนึบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
ที่ Shopee
ช็อปสินค้าครบคุ้มที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ส่งเร็วถึงไวทั่วไทยที่ Shopee ที่ Shopee ที่ Shopee ถูกครบคุ้มส่งไวช็อปวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ซื้อเลยที่ Shopee
นมเปรี้ยวไอวี่อร่อย ยิ่งดูด mood ยิ่งดี นมเปรี้ยวไอวี่ลองเลยไอวี่
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ซี พี Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ แรงเจอร์แรงใจของผู้ใช้แรงนาน สูตรใหม่ผสมแอลอาร์จินีน สิบบาท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีคุณผู้ชมเชื่อเรื่องของคนที่ตายไปแล้ววันดีคืนดีจะมาชวนคนเป็นไปอยู่ด้วยไหมฮะบางครอบครัวเขามีความเชื่อนะเวลาฝันเห็นเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีนะครับลูกชายบ้านนี้ก็เช่นเดียวกันฝันเห็นพ่อมาชวนไปอยู่ด้วยทุกคืนเลยสุดท้ายขอชายผ้าถุงแม่เนี่ยเอามาติดตัวไว้ตอนนอนก็วางไว้บนหัวนอนแล้ววันที่จะไปทำงานวันนั้นคือเอามาผูกเอวไว้เลยฮะแต่ปรากฏว่าพ่อมาเอาไปอยู่ด้วยจริงๆเพราะว่าผูกเอวขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปไปชนท้ายรถแล้วก็เสียชีวิตครับเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันด้วยเพราะว่านอกเหนือจากผีพ่อมาชวนไปอยู่ด้วยยังมีผีสาวอีกตัวหนึ่งมาบีบคอฮะ
น่ากลัวนะ
เออสยองเลยสำหรับเหตุการณ์นี้เตือนกันเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนเลยนะครับครั้งนี้เป็นรถใหญ่คันเริ่มเลยจู่ๆเสียหลักเนี่ยพุ่งข้ามไปแล้วไปชนกับกระบะอีกเลนหนึ่งพังยับคนขับสาหัสครับ
ค่ะ อะไรแบบนี้ขึ้นได้นะคุณผู้ชม
ฮะ
อืม
แต่ดูแข็งแรงมากเลยนะ ขึ้นมานั่งคุยนั่งยิ้ม
ปลอเลย
เอออะ
โอ้แต่สภาพรถนี่คนละเรื่องเลยอ่ะ
ยับเลยนะ
อืม
เออไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นรถจักรยานยนต์พุ่งชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอ่ะ
อืม
โอ้โห กลางสามแยกเลยค่ะ ใช่
เออ
เออจะมองไม่เห็น
ใช่ อือหือ
ดีไม่ตายเนี่ย
ถ้าทางทางที่ดีนะปิดตรงเนี้ยไม่ให้ยูเทิร์นเลยเพราะว่าพอมันตรงมันเหลื่อมๆกับไอ้ซอยทางเข้าอ่ะคนก็จะลักไก่จากจุดยูเทิร์นกลายเป็นจุดตัดถนนไป
อยากจะปาดเข้าไปเลยอะ อืม
เอออาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการปิดจุดนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปยูเทิร์นจุดที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะฮะอ่ะมาดูเรื่องที่เกริ่นกันไว้นะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ของฉะเชิงเทราครับหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาฝันแปลกๆเป็นระยะเวลาเนี่ยติดต่อกันหลายคืนก็คือบอกว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาชวนไปอยู่ด้วยอ่ะ
ค่ะ อ้าว
ฝันแบบนี้ไม่พอไม่สบายใจแล้วมิหนำซ้ำนะฮะยังไปฝันเห็นผีผู้หญิงมาบีบคออีกต่างหาก
ยื่นมือมาเลย
คือถ้าฝันอย่างเดียวอ่ะไม่พอก็ยังพอทำใจพอฝันปุ๊บตื่นปุ๊บมันก็จบ
ค่ะ
ทีนี้ตื่นมาดันมีรอยนิ้วอยู่ที่คอด้วย
เฮ้ย
ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเคราะห์ซ้ำพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแล้วคุยกันกับแม่ด้วยความไม่สบายใจก็เอาผ้าถุงของแม่เนี่ยมาเป็นเหมือนกับเครื่องรางแก้เคล็ดไปพกติดตัวไว้เวลานอนก็เอาไว้บนหัวนอนแล้วจะออกไปทำงานก็เอาผูกเอวติดไปด้วยแม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้เพราะไม่คิดว่าไอ้สิ่งที่ลูกฝันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมมันจะเกิดขึ้นแล้วพรากชีวิตของลูกชายแม่ไปจริงๆครับ
อืม ติดตัวไว้